ว่า ก็ อยู่ลำพังคนเดียวมานานมากพอแล้วนะ ก็เอ้า stop แคนสมายเอ้ย มานี่เร็ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาขอเสียงกับทั้งสามคนอีกหนึ่งรอบครับ
นี่ครับ
อะไรครับ
เมื่อกี้นับเงินให้แล้วครับ
ใช่ค่ะ
มีอยู่ 2,000 เองนี่
เฮ้ยบ้านะ แบงค์พันพวงใหญ่ๆพวงหนึ่งก็เกินสองแล้ว
เอาเหรอ
ไม่
นะ
มันไปถึงข้างหลังหนูนับแล้วเหลือแค่ 2,000 เอง
เหลือ 2,000
มันหลุด แม็กมันหลุด
ไม่
เหรอ
เหลือ 2,000 เลย
มันเหลือ2,000
ใช่ใช่
ไม่เชื่อพี่ลองกลับไปดูสิ
ตายแล้วนอนไม่หลับไหมเนี่ย พูดเล่นน่ะได้แต่ว่าเฉลยด้วยนอนไม่หลับจริง ผมนี่มันนอนไม่หลับจริง รอเล่นใช่ไหม
ฮะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
รอเล่น นะฮะก็นะฮะรู้หรือเปล่าว่าพวกนายสามคนแสบมากจริงนะฮะ ทำไมต้องให้ลิศรอนานด้วยลิศอยู่ข้างหลัง
ไม่ ก็อย่างที่บอกไงว่าแบบเนี่ยแฟนๆเขามารอเจอเราก็ต้องเก็บของเด็ดๆไปให้ดูทีหลังไง
เอาเหรอ
ใช่แคนเพิ่งรู้นะครับว่าการทำท่านี้เนี่ยมันจะมีเสียงกรี๊ดยาว
อ๋อ ทำไมฮะ
นี่เป็นคนที่ทำให้แคนค้นพบอ่ะ
จริงไหมแคน
จริง
เฮ้ยเอาไปทำได้เรื่อยๆนี่ก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน
อ่าฮะ
นะฮะก็ เป็นไงออกมาทำไม
ฮะ
ออกมาทำไม
ก็พี่เรียกหนู
ฮะ
ก็พี่เรียกหนูอะ
เมื่อกี้ใครเรียกครับ
อะไรร้องบ้านคิดถึงทีมมึนเลยเหรอพี่
นะฮะ คือแบบ อาจ ใครเป่านกหวีด
มันก็เป่าปากเขาเป่าปาก
คื ออ่านแล้วตกใจว่าจะเป็นโนลิสอ่ะคือแบบ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่เล่าเลยยังไม่เล่าเลย อ่ะคือก็จะซ้อมเพลงใช่ไหมก็ต้องมีการฝึกเนื้อใช่ไหมจำเนื้อไปก่อนก็ฟังเนื้อไปก็อาจจะยังจำไม่ค่อยได้
อ่าฮะ อือฮึ
ไป search ในเว็บมาเว็บไซต์หนึ่งนะฮะมีจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะฮะไปอ่านเนื้อ ทุกเช้าบนเตียงนอน ยัง มันเขียนอย่างนี้จริง ทุกเช้าบนเตียงนอนยังกอดหมอไม่ยอมตื่น
อ่าฮะอ่าฮะ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็ทุกเช้าบนเตียงนอนยังกอดหมอไม่ยอมตื่น ฟินปะล่ะ
พี่
ฮะเข้าใจไหม
กอดหมอน
ในเว็บมันกอดหมอ
อ๋อ อ๋อ นี่เป็นหมออ๋อไม่คือไม่เข้าใจไงเมื่อกี้ก็เขาก็บอกว่านั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเราก็แปลอะไรอ๋อนี่เป็นหมอ
เขาตกใจไง
อ๋อ
เดี๋ยวเคน คุณซิลิบัมคุณเสื่อมหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ถามหน่อยว่าระบบแบบสมองคุณยังโอเคอยู่หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ใช่สิคุณก็โดนจับน่องจับหน้ากันไปแล้วนี่
อ๋อ เออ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 
นะ
อ๋อนี่เป็นหมอไง
ใช่
ใช่ใช่
รู้แล้วรู้ตัวแล้วว่าเป็นหมอ ไม่ต้องย้ำ
โอเค
ก็สมายอุ้ยลืมคุยกับสมาย ลืมไปเลย
ไม่เป็นไร หนูสบายดีโอเคได้ได้ หนูรอได้พี่
น้องทำเหมือนไม่อยากคุยกับลีด
สบายดีโอเคได้พี่เออเออเออ
หมายความว่าผ่านรู้ไปเถอะอย่างนี้เหรอ
ลิศเราบอกแล้ววันนี้สมาย
ไม่หนูรอได้ไงพี่
วันนี้สมายหาเรื่องทุกคน
ไม่ใช่
น้องดูเข้าใจไงเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์
นะฮะ เออ
ตามหลักการที่เรียนมานะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ยังไงครับลิศยังไงฮะ
ก็คือสมายเนี่ยจะอยู่ในภาวะซิมพาเทติกนะครับก็คือร่างกายกำลังตื่นเต้นอยู่เวลาเจอคนหล่อๆแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ธรรมดา
ค่ะ โอ้ สุดยอดเลยจริงๆหนูเข้าใจแล้วค่ะว่าพี่ฤทธิ์เขาเป็นคนแบบนี้เองค่ะเขา เป็นคนน่ารักค่ะน่ารักมาก
ว่าไงสต็อป
น่ารักไหมคะ
ฮะ ทำไม อะไร
ฮะ
ขั้นกลาง
คนน่ารักเขาบอกว่าคนน่ารัก เออต้องให้แปลให้ตลอดไม่เข้าใจอ่ะเออต้องแปลให้ตลอด
ใช่
เออ
คนน่ารัก
โอเค I see no yeah อ่ะวันนี้เรามีอะไรมาอีกนะฮะก็ยังไม่หมดนะวันนี้ยังไม่หมดนะยังมีเยอะจริงๆอ่ะเวลามันเหลือเยอะก็เลยพยายามพูดคุยให้มันมากๆหน่อยนะครับเพราะว่าอยากจะได้อยู่กับทุกคนนานๆนะฮะดีไหมฮะ หรือว่ามีใครอยากกลับบ้านแล้วไหมฮะ มีใครติดภาระอะไรไหมครับอย่าเพิ่งไปนะไปนะอยู่ด้วยกันก่อนนะ
อ่า
นะฮะก็มีความสุขแล้ววันนี้
ใช่ใช่ครับมีความสุขมาก
นะครับคนมาเยอะแยะพูดหน่อยสิ พี่แก้วอยู่คนเดียวเลยในต้นเลยจริง ฮะ
ฮะ
กินน้ำหรือยัง
เออกินน้ำหรือยัง
ฮะ
ฮะยังไม่ได้กินเลย
อ๋อถามลิศ
พี่ลิศก็กิน
อ๋อที่ลิศบอกลิศจะกินน้ำ
เออ
แบงค์พันมาน้ำเนื้อไม่กินแล้วอ่ะเนี่ย กินน้ำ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 
กินน้ำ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 
คุยกันคุยกัน
เออ
คุยกันไม่ต้องมากินตาม
เอาเราต้องกินตามเหรอโอเคโอเคโอเคกินน้ำไหมกินน้ำไหมกินน้ำไหมอ่าอ่า อ่า
แคน นอกจากท่านี้แล้ว มันยังมีอีกท่าหนึ่ง
ยังไงครับ
คือท่านี้
พี่แล้วผู้หญิงต้องทำยังไงอะคะ
อะไรนะฮะ
พี่แล้วผู้หญิงต้องทำท่าไหนอะพี่
น้องถามว่าผู้หญิงทำยังไง
ผู้หญิงเหรอฮะ กินน้ำกับพี่ไหมล่ะ
แล้วถ้าหนูลงไปหนูจะเป็นยังไงอะพี่
ลองดู
โอ้โห
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม เห็นไหม
สุดยอดอ่ะ
มันเป็นเรื่องจริงโอ๊ยตายตาย
เอา สำลักเลยสำลัก เป็นไร
มีกลิ่นหรือเปล่าสมัย
บอกแล้ว
สต็อป
ไม่ก็จะบอกอยู่ให้เช็คก่อน
เอา ทำเหมือนรังเกียจ
กินต่อไหมครับ
สมัยก่อนกินน้ำคลองไม่เป็นไรเลย ล้อเล่นล้อเล่นเฉยๆเฮ้ยล้อเล่น
เออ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  เออ
แม่ทำหน้าจริงจังไม่ได้
ร้อนตัวร้อนตัวร้อนตัว
มาเราจะเข้าเพลงแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ขอบคุณทุกคนมาก
เราจะร้องเพลงแล้วนะ
ใช่ใช่
ฮะ นั่งคุยก่อน
อ้าวนี่ยังไม่ได้นั่งอีกเหรอคะ
เรื่องนี้มันยอมไม่ได้
ใช่ไงแคน
ใช่ไง
ปี๊ดอยู่นะเนี่ยเห็นนิ่งๆนี่คือปี๊ดอยู่นะเนี่ย
ปีดอยู่
ไปยืนด้วยกันเลยสามคนยืนด้วยกันเลย ทุกคนครับส่องไปที่รองเท้าของพวกเขาแต่ละคนครับ ส่องนะฮะขออนุญาตให้ส่องหันข้างครับแต่ละคนเสริมมานึกว่าตึก World Trade Center ใส่มาในสูงนักหนา ของแท้ใส่แค่นี้
ข้อเท้าอยู่เนี่ยครับข้อเท้าอยู่นี่
ทำเป็นพูดไป มานี่เลยมานี่เรามาอยู่ฝั่งนี้อยู่ด้วยกัน
อ่ะ อ่ะ
ก็เตี้ยไง
เออ
ขอโทษแฟนๆแคนครับขอโทษด้วยนะฮะคือเขาอาจจะส่วนสูงไม่มากนักนะฮะ
ไม่ เขาบอกไม่เป็นไรพูดไปก็เหมือนเข้าตัวเอง เราเข้าใจเราเข้าใจ
โอเค
โอเค
แคน เราอยู่ฝั่งเดียวกันอยู่
อยู่ฝั่งเดียวกันอยู่
สิ่งที่เราต้องจัดการคือสองคนนั้น ผู้หญิง
อ่าฮะ เอางี้ดีกว่า
เราผู้ชายกันเรารังแกไม่ได้
อ่าฮะ
เราตัวเล็กเราต้องรังแกผู้หญิง
เออ ดูมีหลักการดี
เด็กและสตรีมีครรภ์คือเป้าหมายของเรา
โอเคเลย ฟังดูดีมาก
สองคนนั้น ชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหน
อ่า
ฮะ
พี่
ฮะ
หนูไงพี่จำหนูไม่ได้เหรอ
พี่จำไม่ได้แล้ว
อ้าว
สมองพี่เสื่อมแล้วตอนนี้
อ้าว
ซิลิบัมมันเสื่อมซิลิบัมมันเสื่อม แปลให้
เออ
หนูทำไมไงแล้วนี่ก็พี่ต๊อป
สต็อปกับสมาย
ฮะ
ทำไมอ่ะทำไมจำไม่ได้
เป็นเดอะสตาร์หรือเปล่า
อ้าว
เป็นเดอะสตาร์หรือเปล่า
เป็นสิคะ
เป็นเดอะสตาร์รุ่นไหน
รุ่น6มั้ง รุ่น8รุ่น8 ค่ะทำไมความจำเสื่อม
ไม่พี่ต๊อปเขาจำเราไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่รุ่นเดียวกับเขาไงพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลนั้นสมายสต็อปเอ้า ไม่ใช่เหตุผลนั้นสาวๆทั้งสอง
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นเดอะสตาร์จริงเขาต้องแนะนำตัวเป็นเพลงได้
ใช่เลย เหมือนกับว่าเราอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็เรียนร้องเพลงกันมาตั้งเยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแนะนำตัวเป็นเพลงได้
ได้หรือเปล่า
แบบว่าเจอกันที่ไหนรู้จักกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่จะให้หนูแนะนำตัวเป็นเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โหใช่แต่ว่าชั้นเดียวพอไม่ต้องหลายชั้น พี่ ad-lib ตามไม่ไหว
ไม่ไหว โอเค เดี๋ยวจัดให้ Music คุณคะ เราเคยเจอเคยเดินชนกันพอจะจำดิฉันได้ไหมเดินมาชนแล้วคุณก็เดินไปยังโกรธคุณไม่หายเลยนะคะ
ขอโทษกันสักคำก็ไม่มีเรื่องแบบนี้ที่ฉันถือสาทำอะไรไปรู้ตัวหน่อยสินี่ก็ยังรอขอโทษอยู่นะ
ทำเป็นงงไม่พูดอะไรเลยยังมีแกล้งกันอีกอ่ะ
เอาเบอร์โทรของฉันเอาไปจะขอโทษเมื่อไร อย่าโทรมานะ
ชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อโซฟิยา
อ๋อ
ถูกต้องเดอะสตาร์ตัวจริงต้องแนะนำตัวเป็นเพลงอย่างนี้ได้
ถูกต้อง ใช่เลย
ว่าแต่ ตัวเองงอนเขาเหรอ
ใช่
เมื่อกี้เข้มมากอะทำไมยอมง่ายอย่างเงี้ย
เอ้าก็ยอมไปเถอะ
เรา
ยอมไปผู้หญิงไง
อ๋อ
ตัวเองงอนเขาหรือเปล่า
ใช่ค่ะงอน
งอนแล้วเขางอได้ไหมอ่ะ
งอนธรรมดาไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้ให้หนูแนะนำชื่อเป็นเพลง พี่ก็ต้องง้อเป็นเพลงเหมือนกัน
เฮ้ย
ใช่
ฮะ
ทำได้ปะล่ะ
เขาให้เราง้อเป็นเพลง
อ่ะฮะ
ใช่สิง้อได้ไหมใช่สิ บ้าคิดถึงนี่ง้อได้ไหม เอางี้
อันนี้
เดี๋ยวเราง้อสไตล์เรา
โอเค
music
มา
ไม่รู้ไปโกรธใครมาที่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง ทำฟึดทำฟัดทำดื้อดึงว่าใครหรือจึงดื้อดึงบอกมา ปวดหัวหรือว่าปวดหลัง กินยาหรือยังนะการดา ปวดแขนหรือว่าปวดขาทำไปทำมาเธอตอบว่ากลุ้มใจมากกลุ้มใจผู้นี้ลอลิงกลุ้มใจจริงๆลอลิงไปไหน รักเธอเธอไม่ยินดีเพราะตัวเรานี้ไม่มีลอลิง กลุ้มใจถึงใจจริงๆกลุ้มใจจริงๆลอลิงไปไหน รักเธอจนสุดหัวใจแต่เหตุอันใดลอลิงไม่มี
ใจ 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 ใครนะใคร ใจ ใครช่วยที
เราว่าหายงอนละ
อีกแล้ว ที่มารบกวนหัวใจ ไหนจะใครมากมาย ที่มันมองหาแต่เธอ อยู่ที่ไหน ใจดวงนี้ยังคงละเมอ หลับตาฝันก็ยังพบเจอ ก็มีแต่เธอ
เอาว้าว
ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่ค่อยอยู่ คิดถึงเธออีกแล้ว คิดถึงเธอจัง ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่ค่อยอยู่ คิดถึงเธออีกแล้ว คิดถึงเธอจัง ใจอีกแล้ว คิดถึงเธอจัง
ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้วตอบแทนตรงนี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง ก็ต้องรักเธอไปไกลใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองเธอไม่เสียใจสักครั้ง ให้ฉัน ให้ดูแล ในความรัก ก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร แต่ฉันก็รักเธออยู่ดี อีกรอบมา ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง ก็ต้องรักเธอไปไกลใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามอง ไม่เสียใจสักครั้ง แต่ให้ฉัน ได้ดูแล ในความรัก ก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร แต่ฉันก็รักเธออยู่ดี
หลับดึกอยู่ก็ลึกมีซอยเปลี่ยวโดดเดี่ยวอยู่อย่างนี้ไม่มีคู่ครองเดินเข้าไปหัวใจแทบหล่นที่มีคนอยู่อย่างนี้ทั้งทีคงแย่ หลับดึกทำให้เขาเอาใจใส่ดีใจดึกยังไงก็คงไม่แคร์เดินด้วยกันไม่กลัวแน่ๆยอมดูแลก็จะยอมหัวใจให้เลย รูปหล่อกล้ามใหญ่ใคร ใจ มากันใจไปไหนด้วยกันจะดึกจะดื่นก็ไม่กลัว หลับดึกจะลึกไปเรื่อยเปื่อยเด็กเหนื่อยอยู่ในใจคนเดียวทุกวันเดินเข้าไปหัวใจมันสั่นจะมีใครกันกับฉันคงจะมันสบาย Hey hey hey.
ใครลุกขึ้นมาขอให้สวยรวยเลยนะครับผม ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้มาพ้นคืนนี้ด้วยกัน เช้าไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้มาพ้นคืนนี้ด้วยกัน
วันนี้สนุกจังเลย
คนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ ไม่ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าได้แกล้งเจอเธอดู อยากลองคบแก้เซ็งใจเจ้ากรรมก็รักว่าไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอจะไปถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so think it's I hate you like อยากจะน้ำตาออก my eyes Too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไฟช่องไหนก็เริ่มดูชัด
แรกๆก็ดูในงานพอดีทุกวันน่ารักใช่ไหมแล้วที่นางเอกเขาหลับบทผู้กำกับอยากให้ฟังแอคชั่นแยกไปอยู่บางรักออกจากมันเรื่องไปอยู่บางรักออกอับอยู่มาตั้งชีวิตถ้ามันสูงนี่ก็จะไปอยู่วัดละ
คิดว่ายังกับลองโซลองลองลองไว้ใจใช่ไหมเป็นแล้วรักสีชมพูไม่ฟังคำพูด Love you too much I love you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอจะไปถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย I don't you so think it's I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes Whoa, whoa. I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ
นะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ทั้งสี่คนหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนทั้งสี่คนยังไม่ไปไหนเดี๋ยวให้พักหายใจก่อนเมื่อกี้โอ้โหเม็ดเล่กันเต็มพิกัดเลยเดี๋ยวเราจะมีการแจกเสื้อกันด้วยนะคะเอาง่ายๆเลยมีใครเกิดวันนี้บ้างมีไหมมีไหมคะใครเกิดวันนี้เดินมาเลยด้านหน้าค่ะเดี๋ยวเราให้ได้เสื้อเลยมาเลยแต่ต้องมีบัตรประชาชนมาแสดงด้วยนะหรือใครที่เกิดภายในอาทิตย์นี้นะคะแล้วนำบัตรประชาชน มาแสดงเลยมีแค่5ท่านเท่านั้นนะคะมาเลยนะคะมาหาเจ้าหน้าที่เสื้อส้มสุดหล่อของเราคนนี้เลยนะคะตอนนี้ระหว่างนี้ระหว่างที่เรารอนะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์ทั้ง4คนก่อนจะเริ่มจากทางไหนดีจะเริ่มจากทางสาวสวยหรือจะเป็นหนุ่มหล่อก่อนดีอยากฟังใครก่อนคะ หนุ่มๆก่อนสาวๆบอกขอพักก่อนนะคะพี่นะคะให้รุ่นโตก่อนอ่ะงั้นเราเริ่มจากพี่ฤทธิ์ก่อน
ครับ
นะพี่ฤทธิ์นี่ นึกว่ามาดูทอล์กโชว์เลยนะทั้งร้องทั้งเต้นทั้งทอล์กโชว์ให้น้องๆฟังนะคะเรียกว่าสนุกมากๆวันนี้หลังจากนี้แล้วยังมีผลงานอะไรให้ติดตามกันอีกบ้าง
ฮะ ครับ โอ้โห ผลงานใช่ไหมฮะ
ใช่
นะครับช่วงนี้นะครับมีละครเรื่องเรียนนักศึกษาแพทย์ปี 2อยู่นะครับ กำลังเรียนอยู่ครับตอนนี้นะครับใช่ครับก็คือพบเจอได้ที่ทั่วไปตามแบบอีเวนต์อะไรเงี้ยแหละครับใช่ฮะ
กำลังเรียนด้วย ค่ะนะคะแล้วก็จะมีเพลงใหม่ๆเร็วๆนี้
ยัง
ยัง แหมไม่รับมุกกันเลย
ก็ต้องติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีเวลาว่างจากการเรียนตอนช่วงไหนที่สามารถมาทำผลงานได้ครับ
ใช่ โอเค
ฮะ
ก็ติดตามกันเรื่อยๆอย่างนี้แล้วกันแล้วทางด้านแคนล่ะครับ
ครับผม
มีอะไรที่จะให้เขาตามติดตามกันบ้าง
ครับตามติดติดตามก็ต้องดูรายการตามติดชีวิตดาวครับผม
โอ้โห
ครับผม ใครเคยดูรายการตามติดชีวิตดาวมาฮะ
โอ้เพียบไม่น่าเชื่อเยอะมาก
โอ้โห ครับผมก็อยากให้ติดตามกันนะฮะตอนเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงครับทางช่อง
ๆค่ะ
Act Channel ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยเปิดมาก็เจอนะครับผมแล้วก็ปีหน้าครับปีหน้าอยากให้รอดูละครเรื่องคู่กรรมฮะ
ค่ะ คู่กับ
คู่กรรมครับผมรอดูกัน
เล่นเป็นใครยังไม่บอก
ครับเขาน่าจะรู้กันแล้วเขาเล่น <laughs> เป็นกลุ่มทหารฮะเสรีไทยฮะครับผม
นะคะก็อย่าลืมติดตามกันแทนละกันอ่ะทีนี้ฝั่งสาวของเราบ้างสมัยละคะ
ของสมัยก็ บ้านนี้มีรักนะคะ เทปพิเศษวันปีใหม่นะคะ อย่าลืมดูกันนะคะ แล้วก็ มีปีหน้าค่ะ ปีหน้านี้ก็จะมีเพลงใหม่ออกมาก็อย่าลืมฟังกันนะคะ แล้วก็เดือนนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะ แต่ยังไม่บอกค่ะ
เซอร์ไพรส์สตาร์ของเราค่ะ
ค่ะก็ยังต้องฝาก ผลงานเพลงก่อนละกันนะคะว่าถ้าทางจะมาทางสายเพลงแล้วแหละ
ค่ะ
ก็ยังอยากฝากเพลงประกอบละครชีวิตในมือเธอนะคะมารยาริษยาแล้วก็ปีหน้าก็จะมีซิงเกิลอีกค่ะเป็นเพลงเหมือนกันค่ะอยากให้รอติดตามนะคะ
นะคะ อ๋อก็อย่าลืมติดตามผลงานทั้ง4ท่านละกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะมีครบ5คนหรือยังคะที่จะได้รับเสื้อจากนะคะทั้ง4ท่านนี้เลยแต่เนื่องจากว่าพี่ฤทธิ์เป็นพี่คนโตเราจะให้พี่ฤทธิ์มอบให้2ตัวแล้วกัน
อ๋อครับได้ครับ
นะในฐานะที่เป็นพี่สุดเลยอ่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะนะคะเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยเรียกว่าประกบชิดติดกันเลย มาเลยค่ะ
เลือกได้เลยไหมครับว่าใครอยากรับกับใคร
ได้
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้
มาเลย
ใครเป็นแฟนคลับใครเลือกได้เลยยืนหลังคนนั้นเลยโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝั่งนี้บ้างค่ะด้านนี้ได้สองค่ะแถวเรียงด้านนี้ค่ะน้องค่ะ เดี๋ยวเริ่มจาก
คนนี้เลยคนนี้เลยฮะ
ด้านนี้ 1 2 3 4 5เดี๋ยว
นี่ อย่าอ่านชื่อหนูนะหนูอาย
ทำไมอ่ะ
ชื่อไม่เท่าไหร่แต่ถ้าปีพศกี่
นี่ครับ เกิดวันนี้วันที่15ใช่ไหมครับ
วันนี้ 15แต่เขาเกิดพรุ่งนี้
วันเกิด 16 ธันวา นะครับ2539นะฮะ
โอเค
โอ้โหถูกต้องฮะ นะฮะ
รับเลยค่ะรับจากมือของก่อนเลยค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกหนึ่งใครอยากได้จากพี่ฤทธิ์โอ้โห
ไหนเอ่ย
ยังมีรับจากคนอื่นได้อีกค่ะไม่ต้องขนาดนั้น
เดี๋ยวนี้ตัวเล็กๆมีบัตรประชาชนแล้วเนาะนะครับเกิด16ธันวาคมเหมือนกันนะฮะถูกต้องฮะ
ถูกต้องนะคะ นี่ ทีนี้เราให้ทางแคนบอบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม
ใครดีคะเชิญเลย
ดูก่อนนะฮะ เกิด 19 ธันวานะฮะ 2540 ครับผมกรุ๊ปเลือด
ค่ะ
B
ไม่ต้องอายกับพี่
อะไรนะ
กรุ๊ปเลือดไม่เกี่ยวกรุ๊ปเลือดไม่เกี่ยว
อย่าอ่านชื่อ
ไม่เกี่ยว
ทำไมอ่ะ
แค่เอาตรงพี่ขนุอายน้องบอกโอเครับเลยค่ะ
โอเค ครับ กล้องอยู่ไหนครับกล้องอยู่ไหน
โอเคค่ะ ทางสาวสวยของเราบ้างเชิญค่ะ โอ้แย่งกันเลยโอ้โห ใจเย็นใจเย็น ยังมีสาวของเราอีกคนหนึ่งให้เช็ค
เดี๋ยว ผู้ชายมารับกับลิศก็ได้นะฮะผู้ชายรับกับลิศได้
แบกกันเต็มที่กันเต็มที่
อะไรครับคุณ
ถูกไหมคะ
เกิดวันที่ 14 ธันวาคม 37
ค่ะ โอเค รับจากน้องสมัยเลยค่ะ
แหมเขินเชียว
เรียบร้อยค่ะเชิญค่ะต่อไปค่ะจากน้องสตอฟค่ะ
นะคะ 14 ธันวาคม 2535 เราเกิดปีเดียวกัน
อุ้ยเรากันปีเดียวกัน
ใช่ค่ะ
รุ่นเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ
คุณน้องเลยค่ะ สุดท้ายนี่ดีนะได้ถ่ายคู่ประกบทีเดียว4ท่านนะโอ้ไม่ธรรมดา
อ้าว
นะคะเดี๋ยวให้ถ่าย ให้ทางนี้ถือก่อนเดี๋ยวถือเลยนะคะเดี๋ยวถ่ายขอเช็คนิดนึงโอเคเอาถ่ายภาพคู่ประกบเลยทั้ง4ท่านเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
โอ้เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าสุดท้ายมันจะมีเซอร์ไพรส์นั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยนะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ Smile Rit-Can-Stop มากๆเลยนะคะทั้ง4ท่านขอเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงตบมือดังๆก่อนอีกสักครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะโอเค
บ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
กลับบ้านดีๆเด้
ขอบคุณมากนะคะ
อ
ขอบคุณค่ะนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันวันนี้นะคะสนุกมาก
ค่ะ นะติดตามกันได้แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะเจอทั้ง4คนนี้อีกพรุ่งนี้นะคะ 4:30 ที่ซีคอนศรีนครินทร์ก็ไปติดตามกันได้แต่ว่าพรุ่งนี้เรายังคงมาอีก4ท่านด้วยกันนะคือรถกันน็อตแล้วก็ซินรีนั่นเองใครที่สนใจอย่าลืมที่นี่เวลาเดิมนะคะเรามาเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าซีคอนนะคะสาขาบางแค